สวัสดีจ้า แอลจ้า สาวเมืองเกินร้อยจ้า เพื่อนๆจ้า เข้าป่าหาเห็ดกันมื้อนี้อากาศชื้นนะคะ อากาศร้อนชื้นฝนตกนะคะ กะมีโอกาสเข้าป่าเนาะ เดี๋ยวมาเก็บเห็ดกัน คำเตือนของแอลนะคะ ก่อนกินก่อนเก็บนะคะ ศึกษากันให้ดีๆก่อน เพราะว่าเห็ดแต่ละโตเห็ดแต่ละชนิดนะคะก็จะมีคู่เหมือนที่กินได้กินบ่ได้ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือกฎหมายการเก็บของป่าจ้าเพื่อนๆจ้า ประเทศอื่นจะเป็นจั่งใดแอลบ่รู้นะคะ แต่ว่าประเทศเยอรมันแล ประเทศเยอรมันมีกฎหมายการเก็บของป่าค่ะ เก็บได้ไม่เกินคนละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม และห้ามเก็บขายจ้า ประเทศเยอรมันนะ ประเทศอื่นแอลบ่รู้จ้า เดี๋ยวเข้าป่าหาเห็ดกันจ้า จ้า เห็นบ่จ้าเพื่อนๆจ้า อุ้ย เห็ดเด้อนี่ เห็ด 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 อือ เห็ดมันปูจ้า เห็ดมันปูเฟฟเฟลิงจ้าเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศชื้นเด้ เบิ่งแหน่จ้านี่ หันอากาศชื้นแดดเห็ดออกโลดจ้านี่ อืม เริ่มออกแล้ว ยุงก็หลาย เห็นบ่ นี่ก็คือเห็ดมันปูจ้า สภาพป่าช่วงนี้ก็จะมืดแล้วเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันครึ้มๆ อากาศครึ้ม โอ้ พี่น้องเบิ่งแหน่นี่ เบิ่งแหน่นี่ เบิ่งแหน่นี่ โอ้ย เบิ่งแหน่ พี่น้องจ้า นี่ เห็ดมันปู โอ้ย นี่ทางนี้อีก ถืกกัดถืกแทะแล้วบ่เอาเนาะ แอลเอาแต่สภาพดีๆจ้า นี่ เห็ดมันปูนี่ก็จะมีคู่เหมือนพิษที่กินบ่ได้เนาะจ้าเนาะ ต้องเข้าไปศึกษาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่เห็ดมันปู นี่พี่น้องเบิ่งนำกันนำแอลแหน่นี่ เบิ่งแหน่นี่เห็ดมันปู นี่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  นี่หม้องหนึ่ง นี่หม้องหนึ่ง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นี่หม้องหนึ่ง พุ่นน่ะ ว้าย พุ่นน่ะ ทางนั้นอีก เว้ย บาน บานรอน้องแอลมาเก็บเด้นี่ เห็นบ่ นี่ สวยๆงามๆ เห็นบ่ นี่จ้ะ ปิดไว้ เบิ่ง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 ทางนี้อีกจ้ะ เว้ย เข้ามาว่าบ่ผิดมื้อเด้อมื้อนี้ หลังเลิกงานแล้ว โอ้ เข้าป่าจักหน่อยกันนะเพิ่นว่าเด้ นี่เห็ดมันปู อันดอกน้อยๆนี่จงมันไว้ก่อนเบิ่งแหน่จ้า เบิ่งแหน่ เห็นแล้วทางนี้อีกจ้ะ เห็นบ่ โอ้ พุ่นน่ะ ทางนี้อีกจ้ะ โอ้ โอ้ย เบิ่งแหน่นี่ ดอกน้อยๆแน่ๆ ดอกอุปุอิปิอยู่ ทางนี้อีกพี่น้อง เบิ่งแหน่นี่ โอ้ย เห็นบ่จ้ะ ดอกน้อยๆกำลังแซ่บ โอ้โห เนี่ย ไปต่อจ้ะ ไปต่อ ทางนี้ต่อ โอ้ เบิ่งทางนี้ ต้องใส่เอายางเตะเห็ดเด้นี่ เอายางเตะเห็ดของ นี่บ่ นี่นี่นี่ โอ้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  นี่อีกกอหนึ่ง โอ้โห ถ้าเห็ดมันปูออกแล้วเด้อ อีกบ่โดน อีกบ่โดนจ้ะ อีกบ่โดนเห็ด เห็ดผึ้งหวานก็จะออกทางมาแล้ว เออ ปิดให้เขานำ นี่ ทางนี้อีก ทางนี้อีก อุ๊ย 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 ปุยลุย ปุยลุย เห็นบ่พี่น้อง จะซาแอวอย่าตื่นเต้น ดอกหนึ่ง ทางนี้ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ อุ้ย มาเบิ่งทางนี้เนี่ยบัดนี้ มาเบิ่งทางนี้บัดนี้ นี่ นี่อีกจ้ะ อุ๊ย อุ้ย แล้ว ทางนี้อีก ทางนี้ โอ้ ปิดปากลงให้เพิ่นพร้อมแล้วจ้าเนาะ นี่จ้ะ อู้ลูกแม่ พี่น้องจ้า เดี๋ยวนี้เบิ่งแน่นี่ โอ้ยเน่า ไป เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน ยุงก็หลาย อือ เบิ่งทางอีก โอ้ สวยบ่ กะต่าน้อยกะต่าหมานแล้ว ใกล้เต็มแล้วจ้า ใกล้เต็มแล้ว ป่างบมาก เงียบสงบมากเลยอะ เบิ่งแอลจะพาเก็บเห็ดบัดนี้ นี่ดอกหนึ่ง ทางนี้กอหนึ่ง เห็นบ่ ปิดปากงอเพิ่นพร้อม โอ้ย ย่างป่าคือจั่งอบซาวน่าเลยจ้ะ เห็นบ่จ้า ได้แล้วเห็ด เห็ดมันปูเฟฟฟลิงอะเนาะจ้าเนาะ นี่แหละจ้า เก็บพอกิน พอกินพอเก็บพอประมาณ ผู้อื่นเขาป่าก็ได้เก็บกินคือจั่งเราจ้า บ่แม่นป่าแอ้ว แอ้วบ่หวงจ้า แอ้วเก็บกินพอประมาณ หั้นกินหมดแล้ว แอ้วจั่งเข้ามาเก็บใหม่ หั้นเข้ามาเก็บใหม่แล้วมันบ่มีก็บ่เป็นหยัง มื้อหน้าเข้ามาใหม่จ้า นะคะ แบ่งปัน <laughs> แบ่งปันจ้ะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ได้แล้วกลับบ้าน ไปล้างทำความสะอาด ผัดใส่เนย พริกไทย เกลือ กินกับขนมปังก็แซ่บ บู๊ย